ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่ผมเอง Crystal cs studio ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่น Roblox map All Star Tower Defense ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลงเอ็นฟาร์มอีกทีนะครับ ซึ่งเซตที่ผมจัดเอาไปก็ อันหนึ่งนะครับ เซตประมาณนี้เลย ซึ่งผมก็เอามีฮอกไป อูริว สปีดวากอน บูมา แล้วก็อิจิโกะ แล้วก็เออร์วิน ประมาณนี้ ซึ่ง เรากดเริ่มเลย ถ้างั้นก็ขอตัดไปก่อนนะครับนะ มาเลยนะครับ เข้ามาในเกมแล้ว ซึ่งผมก็จะวางตัวสปีดวากอนก่อน ซึ่งผมก็น่าจะวางอูรูประมาณนี้ ไม่ก็ประมาณนี้ ซึ่งเราก็ต้องรอเงินก่อน อาจจะนานหน่อยนะครับ ถ้างั้นผมก็ขอตัดอีกรอบไปตอนที่มีเงินพอวางพวกอูริวแบบไปเวฟสูงๆ ก็ตอนนี้ก็เวฟที่ 3 แล้วครับ ผมก็วางอูริวได้แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะอัพตัวเงินให้มันตันไปก่อน ตอนนี้ก็รอเงินมาก่อน จะได้อัพตัวสปีดวากอน โอเค วางอูริวไว้ตรงนี้ เดี๋ยวรอเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยวางอูริวตรงนี้อีกตัว อัพอูริวไปสองขั้น ก็น่าจะ AFK ได้เลย เดี๋ยวก็ต้องอัพตัวเงินก่อน โอเค เว็บเคลียร์แล้ว โอเค อัพตัวเงิน ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไร มันก็น่าจะผ่านได้แล้ว ให้ก็ขอตัดไปก่อนนะ ตอนนี้ผมอัพตัวเงินตันหมดแล้ว ตอนนี้ผมก็อัพตัวเงินตันหมดแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาลองเงินวางมีฮอกให้อัพตันไปเลย ตอนนี้ก็ลองเงินอัพมีฮอกก่อนให้มันตัน ผมก็จะวางมีฮอกตรงนี้นะครับ อ่ะ งูเร็วผมก็จะวางตรงนี้อีก โอเค แล้วผมก็จะอัพอูริวให้มันตันไปทั้งหมด8ตัว เอาไว้กันไม่ให้มันเข้าบ้านนะครับ <coughs> อัพไม่ได้อีก บัก โอเค อัพได้แล้ว โอเค ตอนนี้ก็เวฟที่24แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อัพอูริวไปรัวๆ โอ้กดอัพไม่ได้อีก เอามันบัก โอเค อัพอูริวตามหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็ ขอวางบัฟ โอเค โอเค วางวัดเรียบร้อย เอากดอัพไม่ได้อีกแล้ว เอาสตามบักมันรู้สึกว่าบักเยอะจริง คือบางที่มันน่ารำคาญคือกดเนี่ยอัพไม่ได้เนี่ย เอาจริง กด อีซิโกผมก็น่าจะต้องรีบวาง เพราะว่าเผื่อลืม มีอยู่รอบนึงที่ผมเล่นแล้ว นะเมื่อกี้เป็นอะไร โอ้โหเสียง เสียงดังมากเลย โอเค อัพไม่ตัน วางตรงนี้อีกตัว โอเค ปรับวัดที่ตัว แล้วก็ โอเควางตรงนี้อีกตัว เสียงมันดังมากเลย skill โอเค ตังผมก็เงินอัพมีหกได้หนึ่งตัวก็ขออัพก่อน โอเค อัพ โอ้ skill มัน เสียวมาก มันก็ lag มากอะถ้าเล่นในมือถืออะ มัน lag เลย คือต้องปิดเลย อันหนึ่งผมวางอีจิโกะตัว โอเคหกตัวแล้ว เอาตัวนี้ตัว อันหนึ่งเราจะวางหกตัว โอเคเจ็ดตัวแล้ว เดี๋ยวต้องหาอีกตัววางตรงไหนดี โอเคผมวางตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยว กลับไปนี่ โอเค ตอนนี้ผมก็วางอิจิโกะครบแล้วใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็เก็บเงินเหลือ ต้องเก็บเงินให้มันอัพมีฮอกได้ อันนี้ อ๋อ <laughs> หาไม่เจอเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้ โอเค ก็ขอปรับก่อน ตอนนี้ก็ต้องเก็บเงินให้มันอัพมีฮอกให้ได้ ให้ครบอะ แต่ไม่น่าจะครบอะเพราะปกติผมเล่นก็ เนี่ยเล่นโหมด EX ก็ไปถึงประมาณ60 wave อะ มีฮอกใช้เงินอัพทีก็ ถ้าเกิดอัพอันแค่อัพตันตัวหนึ่งอะ2.5 ล้านคือมันเยอะมากเลย ลงถ้าเกิดลงปกติอันนั้นอัพตันได้แต่ว่าผมเล่นแล้ว แต่อันนี้มันไม่น่าจะอัพตันทุกตัวเลย ประมาณแค่4-5 ตัว ไม่ถึง8 ตัวฮะ ถ้างั้นก็ น่าจะตัดไปก่อนนะเพราะว่าคลิปมันเนี่ย ผมจะทำให้มันคลิปสั้นลงประมาณ10 นาทีให้มันเหลือ ปกติคลิปนาน งั้นก็ขอตัดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ wave ที่สีขาวแล้วนะครับสีแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็อัพฮอกตัน3 ตัวแล้ว ซึ่งเอฟเฟกต์มันก็แหลกมากเลยเนี่ยทุกคนดู เนี่ย โห โอ้โหแหลกมากเลยโอ้โหออกกันอันนี้ อยู่ไม่ได้มันแหลกเกินไป <laughs> แหลกมาก คือไม่รู้ว่ามันแหลกอะไรได้ขนาดนี้ คือเอฟเฟกต์มันใช้ได้เลยคือมันแหลกเลยอะ โอ้ย โหโห โห ตอนนี้เห็นแต่เอฟเฟกต์เนี่ยสีเขียวกับสีดำเนี่ย อิจิโกะสกิลก็สีดำ โห เรียกว่าเป็นหุ่นตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวก็รอดูว่าจะไปถึงเวทีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็รอดูกันไปก่อนเลย โอ้โห เมื่อกี้ตกแมปไปทีกลับมาปุ๊บแหลกทันทีเลยทุกคน แหลกแบบแหลกไปเลยเมื่อกี้ เรียตอนนี้ เราจะหนีที่เขียนบัฟเนี่ย โอ้นอนบัฟ โอเค โอ้ยจะกดดูบัฟ อ้าวว่าตัวอีก เอาสลับ โอเค โอ้อะไรเนี่ย มันเล็กเกินไปเร็ว นะ เปิดต่ำก็ได้ อยากเห็นเอฟเฟกต์อยู่ โอเค โอเค อัพฮอกได้อีกตัวแล้ว เดี๋ยวที่เราเอฟเฟกต์ โอ้ เอฟเฟกต์มัน โอ้ ฟันเข้าไปต่อ ปึ้ม นะพอใจยัง โอ้จะกดปั๊บ โอ้ย ฟันเข้าไป โห เข้ามาดูใกล้ๆเลยเนี่ยแหลกมาก แหลกไปไม่รู้แหลกไปไหนแล้วอะ ตอนนี้เวที52เลยครับทุกคนถึงอัพมีฮอกตันได้แค่เนี่ย4ตัว โอเค บัฟ damage เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เวที57เนี่ยจะเอาไปฮอกตันได้อีก1ตัว โอ้โห เมื่อกี้กำลังสงสัยเลยว่า มันไม่ได้ตีหรอเนี่ยไม่เห็นเอฟเฟกต์มันขึ้น กดดูปุ๊บ ตีทันทีเลย นี่ฮอกคือ skill มันเอฟเฟกต์แบบแหลกมากเลยในมือถืออะ โอเค บัฟ บัฟต่อ เอ้าโหเวทต่อไปก็ เก็บเอาไปก่อน damage ได้แค่นี้ ตอนนี้ก็ต้องรอ เงินอัพอีกตัวนึงให้ได้ ถ้าอัพเป็ดตัวแต่มันก็น่าจะหายไปได้หลาย wave อยู่ ตอนนี้อัพแต่ได้แค่6ตัวเอง คือว่า มันก็ไม่ได้เยอะ โอเค บัฟไป โห ตอนนี้รู้สึกมือถือร้อนเลย ร้อนมากเลย มือถือเนี่ย เปิดเอ็นมือถือร้อนเลย ตอนนี้ผมก็ติดAll Star เนี่ยตอนนี้ติด Roblox RV ไม่น่าจะค่อยลงคลิปเลย ซึ่งผมก็เพิ่งกลับมาทำคลิปแหละเพราะว่าตอนแรกไม่รู้จะอัด อะไรไม่ตอนแรกไม่รู้ว่าจะอัดคลิปอะไร ก็เลยเดี๋ยวเห็นติดเนี่ยผมติด All Star ผมก็เลย อัดคลิป All Star ดีกว่าเนี่ย ตอนผมก็เคยอัดคลิปเป็นหนึ่งรอบแล้วนะไอตอน ปีที่แล้วอันนั้นมันก็รหัสเก่าผมนั่นแหละนั่นแหละแต่ว่า นั่นแหละเข้าไม่ได้แหละ อารมณ์แบบโดนแฮ็กเนี่ย ง่ายๆ ตอนนี้มันก็หลุดมาถึงนี่แล้ว มันหลุดมาขนาดนี้โอเค บัฟ บัฟซี่โอเคบัฟแล้ว โอ้เอฟเฟกต์เอาเข้าไปฟัน โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่คือเอฟเฟกต์หนักแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเอฟเฟกต์ขนาดนี้ ต่อไปแล้วโอ้โห โห โอ้ มันไม่ใช่เอฟเฟกต์กลางแล้วเอฟเฟกต์สูงชัดๆเลย โอเค buff ไปก่อน buff ไปอีก เอาให้สุด ตอนนี้ mage เท่าไหร่แล้ว 10B ไปแล้วครับแต่ละ mage ผมตายแล้วก็ถือว่าราคานั่นแหละ ฟันรัวๆเลยฟันยับยับ นี่ ไอ้มีสองนั่นเนี่ยพูดไปเลยสตาร์บัคดีนี่ โอ้ไม่เครื่องมันร้อนได้ขนาดนี้ ร้อนมากเลยเนี่ย ตอนนี้จับหน้าจอร้อนมากเลยเนี่ย คือว่าร้อนเลยนะ โอเค บัฟ โอเคบัฟเรียบร้อย วันจับจับ เงิน ตอนนี้ต้องการเงินอีก น่าจะอัพได้ ตอน โอเคเงินพออัพอยู่อัพเลย โอเคอัพตันไปอีก ตอนนี้เหลือแค่2ตัวตอนนี้อัพตันไปแล้ว6ตัวนะครับ ตอนนี้ก็รอ โอเคบัฟต่อโอเค ฟันอีกดู ขึ้นได้ ตอนนี้เวล63แล้วเวล63แล้ว เวล64เรียบร้อย ตอนนี้คลิปก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ โอเค โหน่าจะนานตอนแรกกะว่าจะให้แบบประมาณ10 นาทีไม่คลิปนาน อันนี้นานเละเริ่มนาน คือเว็บคือมันยังไม่จบเลยนะ โอ้เอาก็ไปนะครับฟันรัวๆ โอเคบับอ๋อบับตัวนี้บับแล้วโอเคบับบับ บับไปอีกนะโอเคนั่นนี่ ระยะ150แต่บางนี้มันก็เรียกว่าตีไปเนี่ยถึงนี่ ตี5 วิคือมันก็คือว่าเร็วเลยอะเร็วแบบเร็วใช้ได้ ให้มีเนี่ยบัฟตัวแบบเลยก็มันตี202คือตีเนี่ยถึงนี่ นี่อีก อ่ะ เรียกว่าตีทางแบบที่ทางมันเดินมาเลย เรียกว่ามันโดนตียับแน่นอน โอ้รอ รอรอรอ โอ้เสียงเอฟเฟกต์ อะไรวะเนี่ยคนแบบ เฮ้ยมันหลุดไปแล้วจะจบแล้วไหมจะจบไหม เมื่อกี้มันเดินไปถึงนั่นแล้วโดน slow ไปแล้วมัน โดน slow ไปแล้ว มีฮอกกันได้อยู่มอนเดินมาอีกตัวแล้วครับ ปุ๊บมาไปอีก กันเอาไว้ถึงจะชีวิตไหม โอ้โหโอ้โหเอาเข้าไปโอ้โหไม่น่าอยู่แล้วไม่น่ากันได้นั่นไง โอ้โห 15B เป็นลบ 15B เลยเหรอ โอ้โอ้เอาเข้าไปโอ้โหตัว EXP 3 ดาวทั้งนั้นเน้นๆไปเลยครับ โอ้โห โอ้โหเอฟเฟกต์ไม่อยู่โอ้โห 16B damage นะครับ จบแล้ว กลับมาโอเค ค้างมาเลย <laughs> กลับนะนิ้วเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว ค้างไปเลยนะ โอ้ หรอ ยังกลับโลก <laughs> ยังไม่ได้เลย มันค้างตรงนี้ไปเลย ให้ จบคลิปแบบนี้ไปเลยกันนะครับทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วย คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมกลับมาทำอีกครั้งที่แบบกลับมาหลังจากหายไปนาน กลับมาด้วย Roblox คลิปแรก ซึ่ง Roblox ก็เป็น น่าจะเป็นคลิปที่แรกที่ผมทำในช่องเลยด้วยซ้ำ ก็ขอไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า จบไปด้วยแบบนี้แหละ บ๊ายบายทุกคนเจอกัน คลิปหน้า intro มา intro ปิดคลิปมา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。